สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่าน วันนี้เรามาเดินตลาดสดนะครับผม เช้าเช้าหลังเลิกงาน บรรยากาศครับผม เนื้อหมู อันนี้เนื้อ อันนี้หมู หมู แดดเดียว เนื้อแดดเดียว สวัสดีครับ หัวเราะ
สวัสดีค่ะหัวไม่กล้วยแล้ว
อันนี้กินได้เลยป่ะเนี่ย
ได้เลยค่ะส้มปลา
เหรอ
ชอบตัวใหญ่ก็ปิ้งก็มีตัวเล็กก็มี
แล้วกินกับอะไรอะ กินกับอะไร
ก็
กินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวอะไรเนี่ยข้าวเจ้าก็ได้
เหรอเหรอ
กินได้เลยค่ะ
เออเหรอปลาด้วย
อันนี้ก็ส้มบัว
บรรยากาศ
อยากกินลูกก็ใหญ่ๆลูกละสิบบาทเอง
ลูกลูกไม่แพงด้วย
เอาไว้กินเลย
เอาแข็งแข็งเลย เอาแข็งแข็งเลย ดิบเนี่ยต้องคนให้ทั่ว เอาแข็งเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยได้ เอายิ่งแข็งยิ่งดี เนี่ยได้ได้
เอาไปกินน้ำรส
วันนี้คู่ละยี่
สี่ลูกอะนี่มาจากไหนอะพี่
ร้อยเอ็ด
โอ้ยเขาปลูกเป็นเป็นเป็นสวนเขาเลยนะ
ตลาดพลวีครับ
ฮะเอามาจากไหนอะเออเออมาจาก
ตลาด
ตลาดแล้วตลาดเขารับมาจากไหน
ตลาดพลวี
จากเมืองจีนป่ะ
ใช่ใช่ครับ น่าจะมาจากตลาดไทย
ตลาดไทย
ตลาดไทยส่งต่อมา
ถ้าลูกพลับจีนมันลูกเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอแต่อันนี้ลูกพลับ
อันนี้ของเกาหลีครับ
อันนี้
เกาหลีนะ
เกาหลีครับ
อะไรลูกเกาหลีเหรอ
เกาหลีมันจะออกหวาน
ใช่เกาหลีมันจะออกหวานใช่เกาหลีออกหวาน ลูกใหญ่
มีเกาหลีญี่ปุ่น
ลูกใหญ่คู่ละคู่ละยี่ห้าแม่นของจีนฝาก
จีนมันฝาด
เหรออ่า
ถ้าเกาหลีน่ะ
ของเกาหลีนี่รับประกันเลยครับ
หวาน
ไหนเกาหลีอันไหน
ตัว
ก็นี่ไง
ทั้งสองเหรอครับอันนี้เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
กำลังเลือกอยู่นี่
อ๋อ
อันนี้
ติม
ตัวนี้คู่ละยี่ห้า
อ้าวไม่เหมือนกันเหรอ
แม่
คือ
ลูกเล็กลูกใหญ่
คู่ยี่ห้า
ที่อยู่นี่มีร้านขายอั่นแบบกระทะไฟฟ้าหมูกระทะบ่
เออเท้าไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่จั่งใด
โน่นไง
จงมาครับ
ว่าจะไปกินหมูกระทะอยากกิน
บรรยากาศครับผม
โอ้ยอยากกินองุ่นแหม
ชิมเลยครับ
พี่น้องคะ
เอามามา
คลิปนี้สุสายใยมาลงตลาดเด้อโอ๊ยลองกองก็อยากกิน อันนี้เอาไปไว้กินได้
เออน่ากิน น่ากินครับ
อ้ายเอาขอถุงแหน่
ของสดๆบ้านเรา เดี๋ยวขอชิมสักลูกได้ไหมขอชิมลูกนะ
ครับชิมเลยครับ
หวานนะ
เอาไว้ไปกินเวลาแบบดึกๆไปกับ
อ่า
ไปลำสอดแจ้งจั่งซี้เนาะนั่งกินเนาะ เออลำสอดแจ้งนั่งกินหวาน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยไหม เอาองุ่นซิมองุ่นนี่ซิมได้บ่องุ่นนี่
ชิมได้หมดแล้ว
เพียดเพียดยังเหรอครับ
อันนี้โลจักบาทนี่คือบ่ติดราคานี่พ่อค้าคะ
ตัวตัวตัวนั้นหาที่หา
โลเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ครับข้างหลังสี่ตัว
อันนี้สี่สิบ
ข้างหลังจะเป็นตัวเมื่อวาน
มาซิมได้บ่
ห้าสิบได้ป่ะ โลห้าสิบได้ป่ะ ได้ป่ะ
ได้ได้ครับมา
โอเค
พิเศษ
ซิมได้จะจับ
เอาแค่นี้หน่อยพอเดี๋ยวมันก็เหลืออีก
พอแล้ว เอาถุงเนี่ยค่ะ
กินไม่หมดสักทีเห็นเอาไป
บอยกินเหมือนคือเก่า
พวงเดียวก็พอแล้ว
ปลาคือพวงใหญ่แท้อ้าย
ถึงโลไหมเนี่ยพวงเนี้ย
ไม่ถึงครับ
เอาแค่นั้นพวงเดียวพอแล้ว
เอา
คือคือเพจเพจนะครับ
อืม
อันชื่อเพจไหมครับ
อ่ะ
ที่ที่ไล่สุดนะครับชื่อเพจคืออย่าง
ช่อง YouTube ป๋ามดอยู่
มา
เราต้องยูทูบไหมครับ
ยาวลำเพลิน Official สาวน้อยเพชรบ้าน
YouTube YouTube ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินน้ำเที่ยว เห็นร้านพี่เห็นพี่ด้วย เข้าไปติดตามนะป๋ามดอยู่ยาว ว่าไงครับผม
กระเป๋าเงินข่อยแบงค์ร้อยอยู่เทิงเงิน แต่ว่ากระจายได้อยู่
บรรยากาศ
จักบาท
สองร้อยยี่สิบ
นางเอกหมอลำ
สแกนค่ะ
นางเอกหมอลำ
ตั้งใบจักบาทค่ะบาทของ
สองร้อยยี่สิบ
ไปแล้วเด้ ไปแล้วค่ะ นี่
เรียบร้อยครับ
นี่
ป๋ามดอยู่ยาวนะพี่ เข้าไปกดไลค์เลย
ครับ
เห็นความหล่อของพี่ด้วย
คือยังก่อนครับ
ฮะ
อัน
ป๋ามดอยู่ยาว
ปลาปลามดอยู่ยาว
ป๋ามดอยู่ยาวโอเค
ครับผม
คืนนี้เล่นอยู่ที่
แมน คืนนี้เล่นมหาชนะชัย
อำเภอมามื้อนี้วันที่สิบ
พระเสาพระเสาตำบลพระเสาอ่ะ
โอ้
อ่าตำบลพระเสา
ใช่ใช่ตำบลพระเสาบ้านแดง บ้านแดง
น่าน่าแน่
มันแดงมันแดงจิตโลก
อืม
มื้อนี้เล่นอยู่บ้านแดงค่ะ
แดงพระเสาร์
ตัวจริงเสียงจริงอ่ะ
แม่นแล้ว
งามค่ะ
นี่ผู้จัดการถ่าย ขี้ข้า
บ้านสกาดจ้ะอยู่
นี่ครับแฟนคลับ FC ครับผมของเขากับเขาเย้าแหย่
อยู่ร้อยเอ็ด แต่ว่ามื้อนี้เล่นอยู่ใช่แม่นค่ะ
เดี๋ยวมื้อแรกคนร้านได้จังสินะ
สวัสดีครับ
จ้า
ครับไปแล้วไปเชียร์ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อยากกิน
นางเอกอ๋อมแอมพระเอกวัดศิวดล
อยากกินหมูกระทะ
เอาหมูกระทะหมูโน่นนะเยอะเลยเอ้ยกระทะซื้อได้ที่ไหนอะพี่ กระทะ กระทะปิ้งย่างอะร้านเนี้ยมีผมว่ามีนะ เออน่ะไป เข้าไปไหน เข้าช่องไหนอะ
สิดังไฟเอาบ่เอาเตาขึ้นรถ Fortuner จั่งซี้บ่
ได้ อะไร
หม้อกระทะไฟฟ้า
ไม่ก็ใช่หน่อยเดียว เดี๋ยวพี่เอา เอานี่แล้วกัน เอา
บ่เห็นแจ่วแหม
เอาแจ่วอร่อยไหมเนี่ยแจ่วโน่นเนี่ยฝากเขานี่ก่อนก็ได้มั้งเนี่ย
เฮ้ย เราอยากกินอะ
อันนี้ปลาร้าบอง
เอาไปใส่ขึ้นรถก็ได้นี่
อืม
ได้ค่ะได้
แม่มันคนละอันบ่แม่นค่ะ
นี่บรรยากาศครับผม เดี๋ยวผมซื้อกระชายหน่อย
อันใดสุก
กินกระชายหน่อยสักยี่สิบบาท ต้องกินพวกเนี้ย สมุนไพรไทยกินเข้าไปอายุมั่นขวัญยืน เนี่ยพริกสดนี่ก็ได้แต่พริกสดผมมีแล้ว รับรองได้ถ้าคุณกินกระชายกระเทียมข่า เนี่ยขมิ้นเนี่ย รับรองคุณอายุยืนแน่นอน ผมก็อายุมากแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นโรคเป็นภัย ตรวจแล้วไม่มีอะไร เป็นไรเลย ใครเออใครมีกระเออนี่ว่ะกระชายมีไหมเดี๋ยวผมซื้อ ผมก็ซื้อติดไว้ด้วยเพราะเก็บไว้นานๆไม่ค่อย work นี่ของแท้ของแท้
ใช่ปะครับ เอาไหมเอาไหม
อะเท่าไหร่เนี่ย
ขายอยู่
เท่าไหร่
เก้าบาทครับ
ฮะยี่สิบอยู่เหรอ
ครับยี่สิบตัวน้อยสิบบาทนี่นี่สาม
แพงไปหน่อยนะ โอ้ไม่ค่อยสวย ดูนี่ดีกว่า อืม เนี่ย ของใครเนี่ย ฮะเออสิบนะสิบสวยด้วยเนี่ยเนี้ยอะเนี่ยใส่ถุงด้วยพี่ อันนี้ใส่ถุงด้วยนะคะ นี่ครับนี่ฮะแฟนคลับ FC ครับผม ประโยชน์เหลือหลาย อันนี้กระชาย
จ้ายี่สิบบาท
เขาเรียกแก้แก้กรดไหลย้อนได้เลยฮะผมบอกได้เลย คนที่เป็นกรดไหลย้อนกินกระชายทุกวันรับรองได้ ได้เลย โอเคนะครับแฟนคลับ FC คุณสุหายไปไหนแล้วครับ หายแวบ บรรยากาศครับผมเนี่ยตลาด อาคารราชราชวัสดุคงจะเป็นตลาด เอ่อ ตลาดราชวัสดุหรือของหลวงแน่นอน โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อคลิปหน่อย ถ้าไม่ต่อก็คลิปนี้ก็สวัสดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
อันนี้
อันนี้หั่นนะฮะหั่นหน่อย อันนี้หนังเนี่ยหั่นหั่นเล็กๆให้ผมหน่อยนะน้องนะหั่นหน่อย
อันจะให้ ได้สิ
โอเค นะครับ วันนี้เราจะกินหมูกระทะนะฮะกระทะซื้อมาแล้วก็ต้องซื้ออีกเพราะเอาไปเก็บไว้บ้านสวัสดีครับสุครับ จบคลิปหน่อยครับ เช้านี้ทานอะไรครับผม
เช้านี้กินหมูกระทะกันนะคะ
กูไม่อยากจะถ่ายแล้วโอเคนะ
กินหมูกระทะเอามาถ่ายหน่อยสิปิดคลิปบ่แม่น
อ่ะอ่ะว่ามา อ่ะเท่าไหร่วันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่
สองพันกว่าบาท หมูกระทะอีกผักอีก น่าจะอยู่ที่ประมาณสองพัน
หน้าหน้าตาสดชื่นหน่อย <laughs> คือใจใจเยอะ
อยากกินเพราะหิว
เออ อยากกินมากอ่ะ
อากาศเย็นด้วยอยากกินหมูกระทะ
อืม
ค่ะ ก็
เป็นคนที่ใช้เงินเป็นนะ เป็นคนที่
คืนนี้เราจะไปแสดงอยู่ที่ไหน
วันนี้พระเสาร์นะมา
เราจะไปแสดงที่ตำบลพระเสา
อืม
บ้านแดง
อืม
อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโส
ครับผม
มื้ออื่นพ้อกันอยู่สังขะ
กลุ่มปิดด้วยนะครับผม กลุ่มปิดด้วยนะครับ
สังขะสุรินทร์คือเก่าเด้อพี่น้อง
ท้ายคลิปนะครับผม กลุ่มปิดนะครับ สวัสดีครับ
บ่มีมื้อใดได้แวะลงบ้านแพงติสิเอาผ้าไปไปซัก
ครับผม โอเคครับ ติดตามป๋ามดยาว ติดตามช่องสุสายใยเพชรบ้านแพง
มันไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกมีแต่ไลฟ์สดนั่นแหละ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับอ่ามองกล้องหน่อย สวัสดี
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆ สาวน้อยเพชรบันแพง FC สาวน้อยเพชรบันแพงครับ กับ laoเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทง laoเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ 12 มือผ่านงานปิดท่องฟังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือ laoเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวลำเพลงครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับ ศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ มวนแท้แน่นอนกับเพลงไม่อุ้งยิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอินทางนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่ 18เก้าโมงเช้าครับ แล้วก็มือออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมือแรกเลยครับ แล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ วันที่ 24เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขาคุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่เก้าศิลปินหาคน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เขากลุ่มในเลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานได้ด้วยจ้ะลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาท แล้วก็มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 100 เอ้ยจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับสวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ